กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานี สาวลาวเนาะมื้อนี้กันน้องปานีก็ออกมาให้มานาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สิพาคนมาตำหมกม่วงกินแล้ว สี่ห้ามา เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาตำหมกม่วงเนาะนี่หมกม่วง หมกม่วงก็ซีมเพิ่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขั้นตอนแรกเฮาก็สิกะ พานกาบเนาะ เนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิพาทุกคนตำหมกม่วง ตอนนี้ขั้นตอนกาบ พานออกเป็นน้อยๆเนาะแล้วเราก็สิมายำบัด สิเฮ็ดได้ฝีมือตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ด ว่าสิแซ่บหรือสิบ่แซ่บ บ่มีอันขูดเนาะมันมันต้องมีอันห่อออกดิ
ไก่ก็ขึ้นเถียง
ออกไห้ออกนาคือเก่านี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เฮ็ดเฟืองเพืองเนาะมื้อหน้าเราสิมาถ่ายให้เบิ่งไปเก็บเห็ดเฟือง
สวนของเราเอง
สวนเราเองสวนเฟือง มื้อนี้เราออกมานาแล้วก็บ่มีเวลาเนาะ ปีใหม่เด้นะ มื้อนั้นก็ไปแข่งไปพี่น้องมาแต่แข่งก็บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปลงเนาะเพราะว่าเราแบบซ้อมตลอดเวลาแล้วเราก็บ่มีเวลาเฮ็ดคลิป มื้อนี้ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปดุๆเนาะบัดนี้ มันบ่มีเวลา มื้อแข่งเรายังบ่ได้เอาลงเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องปานีแหน่เด้อพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่ พ่อพี่น้องตอนนี้เราก็พานกาบออกแล้วเราสิยำเนาะพ่อพี่น้อง ลมกะแห้งๆออกมานาบรรยากาศยามนาอยู่นาเนาะมันแบบเย็นบ่มีแบบ เพื่อนแบบลายนำอบอ้าวกันเนาะพ่อพี่น้องอันนี้มันปลอดโปร่งไปทางใดก็มีแต่แบบไร่นาเนาะแล้วก็ลมพัดมาแฮงหั้นนะ บัดนี้เราก็สิแบบ ยำมะม่วงเนาะบัดนี้ ได้ลงมือกันเลย เฮาก็ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าไปสอบกีฬาแล้วบ่มีเวลาลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิพยายามแบบ ลงคลิปดูๆบัดนี้ ซ้อมเสร็จสิ้นสำเร็จแล้วเนาะแบบ
ปี ปีใหม่
ไปแข่ง
ปีใหม่
ปีใหม่ก็
ยังบ่ทันเฮ็ดหยัง
พักผ่อน ยาม นี่
ไปเลย
เอาไปสิซอย ใหญ่เลยหน่อยก็บ่ว่ากันพ่อแม่น้อง บ่มีอันขูดเนาะเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮากะ ยำมะม่วงแล้วเนาะเฮาก็สิมาตำมะพริก ใส่ไปน้อยหน่อยหนึ่งเนาะให้เพื่อความแหลกง่าย
จะใส่เผ็ดหลายเด้อ
ดอก
ร้อนท้องได้ <laughs>
เนาะเฮาก็ตำแหลกแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
ใส่หยังใส่มะเขือ
เฮาก็สิใส่มะเขือมัน
ใส่มะม่วง ถ้าเบิ่งฝีมือ
ม่วงลงเลย
ใส่นำกันเลย
ยุบแทงใส่ไปโรยเครื่องปรุงเลย
โอ๊ย ระวังน้ำลายเหยซะได้
ตำบัก
แห้งนัวเลยเนาะน้ำลายพ่อพี่น้องเป็นเป็นน้ำปลา เครื่องปรุงมันยังก็มาเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้อง
ใส่ปลาแดกก็ได้
เนาะสิเริ่มยั่ว
ป้าเสียงพะดังพร้อมนะ
เอาสิปรุงเนาะพ่อพี่น้องนะ ใส่นัวแซ่บนัวเอ้ยใส่นัวใส่ลายแซ่บลายเนาะ น้ำตาล
อย่าใส่หวานหลายเด้อตำส้มมันบ่แซ่บ ให้มันสีส้มๆแหน่
อืม ใส่หวานแซ่บหวาน
พอแล้วนะ พอแล้วนะ นี่ก็คือน้ำปลาแดก
เราใส่ปลาแดกเนาะพ่อแม่เนาะ
<laughs> หรือว่าน้ำปลาร้า
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เห็ดเองเนาะอันนี้ค่ะ ปรุงเองนัวนัวหอม
เบิ่งเอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆ
ลูกตัก สีหน้า
ดำกูมา ใช่
ใส่อีก
เราก็สิตามมือก่อนเนาะว่ามันพอปลาแดกอยู่บ่ ถ้ามันแซ่บแล้วเราก็ พอเนาะ บ่ตื่ม เบิ่งเราก็สิชิม
แต่ว่าบ่พอปลาแดกบ่จัก
พอปลาแดกเนาะพ่อแม่เนาะ ใส่ปลาแดกเนี่ยมีหยังเห็ดหยังก็บ่แซ่บพ่อแม่น้อง
ใส่อีก ให้มันตวงๆแหน่ อืม
นัวปานยังบัดนี้ พอดีแซ่บเผ็ดเนาะพ่อพี่น้อง เขาพอดีต้องใส่กระยะนะ
กินแบบบ้านๆวางใส่กระโตกเรียบร้อย
มันจะใหญ่ พ่อพี่น้องตอนนี้หากระตำแล้วเนาะมากินกับน้องปานีได้เนาะ
งามแต่เนาะ ปื้อตะบ่อน
เราเชิญรับประทาน
โอ้กินหมดปีเนาะ
แซ่บพ่อพี่น้อง
เนี่ยนะ เนี่ยนะบ่เห็นมี โอ้เอามาได้มันนะ
ตอนนี้เขาก็ที่เริ่มกินแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินกับเอื้อย ลุงดำมันกะ
มันก็คือลูกมัน
อันนี้ก็
นี่ก็คือลูกมัน
คือน้องออยเนาะลูกของเอื้อยเนาะ ห้าปีแล้วยังยังบ่ย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
เป็นคนบ่เต็มร้อยเนาะพิการ
มาเลยทุกคน
แต่แต่ยิ้มแต่หัวแล้วคำป้อนก็ได้กินบ่ป้อนก็บ่ได้กินเนาะอะดิเพิ่นจักให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
มะม่วง เออเนาะจังแซ่บ ไปบ่วงแซ่บ
อืมทำหนึ่งก็บ่เผ็ด
ซื่อๆอยู่ไม่เผ็ด พอดี
ใช่บดกระต่าย
แซ่บ
พ่อพี่น้องตอนนี้เราก็ได้กินสำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิได้เดินทางกลับบ้านคือเก่าเนาะ มากับยายคือเก่า เพิ่นมานาเนาะ อะไรสิสิเมือแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องปานีแหน่เด้อแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องปานีแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ผู้ติดตามหรือว่าผู้บ่ทันติดตามก็เข้ามาติดตามน้องแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี